อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความกดดันความรับผิดชอบ และภาระต่างๆ บ่อยครั้งเรามัวแต่ทุ่มเท ให้กับงานคนรอบข้าง หรือความคาดหวังจากสังคม จนลืมไปว่าตัวเองก็สมควรได้รับความสุขเช่นกันหลายคนอาจรู้สึกว่า การให้เวลากับตัวเองหรือการเลือกความสุขส่วนตัวเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวแต่แท้จริงแล้ว การอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขคือการดูแลจิตใจให้แข็งแรง พร้อมที่จะเผชิญโลกภายนอกได้อย่างสมดุล 1. ความสุขไม่ใช่รางวัลแต่เป็นสิทธิ์ของคุณ บางคนเชื่อว่าความสุขเป็นสิ่งที่ต้องได้รับหลังจากทำงานหนักหรือหลังจากบรรลุเป้าหมายสำคัญแต่ความจริงแล้วความสุขคือสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ในทุกวัน ไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน ถึงจะมีความสุขได้การยอมให้ตัวเองมีความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันจะช่วยให้เรามีพลังใจ และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น 2. หยุดโทษตัวเองและให้คุณค่ากับตัวเอง หลายครั้งเราไม่ได้มีความสุข เพราะเรารู้สึกผิด หรือคิดว่าเรายังไม่คู่ควรกับมันเช่น ฉันยังทำงานไม่เสร็จ ฉันยังไม่ประสบความสำเร็จพอ ฉันยังดีไม่พอแต่แท้จริงแล้ว ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และไม่มีเงื่อนไขใด ที่ทำให้คุณไม่สมควรได้รับความสุขการให้คุณค่ากับตัวเอง และยอมรับในสิ่งที่เป็นจะช่วยให้เรามีความสุขได้ง่ายขึ้น 3. ค้นหาความสุขจากสิ่งเล็กๆในชีวิต ความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากเหตุการณ์ยิ่งใหญ่บางครั้งสิ่งเล็กๆรอบตัวก็สามารถเติมเต็มหัวใจได้ เช่น การได้นั่งจิบกาแฟเงียบๆในตอนเช้า การอ่านหนังสือที่ชอบ การฟังเพลงโปรด การได้ใช้เวลากับครอบครัวหรือคนที่รัก การได้เดินเล่นรับลมเย็นๆ สิ่งเหล่านี้ดูธรรมดาแต่หากเราเปิดใจและตั้งใจสัมผัสมันอย่างแท้จริง มันสามารถเป็นแหล่งพลังงานทางใจ ที่ทำให้เรามีความสุขได้ในทุกวัน 4. ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ความทุกข์หลายอย่างในชีวิตเกิดจากการที่เรายึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เช่นความคิดเห็นของคนอื่นความผิดพลาดในอดีต หรือความกังวลเกี่ยวกับอนาคตการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและอยู่กับปัจจุบันเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกเบาสบาย และมีความสุขมากขึ้น 5. ให้เวลากับตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด ลองให้เวลากับตัวเองวันละเล็กน้อยเพื่อทำในสิ่งที่คุณรัก หรือแค่ได้นั่งนิ่งๆ อยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องเร่งรีบการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวแต่เป็นการเติมพลังให้ชีวิต เพื่อที่คุณจะสามารถดูแลคนอื่น และเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆได้ดีขึ้น สรุป อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ไม่ใช่เรื่องยาก และไม่จำเป็นต้องรอให้เงื่อนไข ในชีวิตสมบูรณ์แบบก่อน เราสามารถเลือกความสุขได้ในทุกวัน โดยการยอมรับตัวเองค้นหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และให้เวลากับตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด เพราะคุณมีค่าพอที่จะมีความสุขได้เสมอ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลแต่อยู่ที่ว่า เรายอมให้ตัวเองมีมันหรือไม่ ความสุขเกิดจากตัวเราเอง ในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความคาดหวังจากสังคมหลายคนใช้ชีวิตด้วยความเชื่อว่า ความสุขมาจากสิ่งภายนอก เช่นการมีเงินมากขึ้น การมีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น หรือการได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขากลับพบว่าต่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้ว ก็ยังรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างไปเสมอ ความจริงคือความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกแต่มันเกิดจากตัวเราเอง 1. ความสุขไม่ต้องรอแต่เลือกได้ในตอนนี้ หลายครั้งเราผลัดความสุขของตัวเองออกไป เช่น ถ้ามีเงินมากกว่านี้ฉันจะมีความสุข ถ้าฉันประสบความสำเร็จฉันจะมีความสุข ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันต้องการฉันจะมีความสุข แต่ในความเป็นจริงไม่มีช่วงเวลาไหนที่สมบูรณ์แบบพอสำหรับความสุข หากเราไม่เลือกที่จะมีความสุขในวันนี้ต่อให้เรามีทุกอย่างที่เคยหวังไว้ก็อาจยังรู้สึกไม่พอใจอยู่ดี ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเราเลือกที่จะพอใจและยินดีในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน 2. ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามีแต่มาจากมุมมองของเรา มีเรื่องเล่าของชายสองคนที่มองออกไปนอกหน้าต่างของโรงพยาบาล คนแรกมองออกไปเห็นแต่กำแพงและความมืดมนของชีวิต คนที่สองมองออกไปเห็นท้องฟ้าต้นไม้ และความงดงามของโลกใบนี้ ทั้งสองคนมองออกไปจากหน้าต่างบานเดียวกันแต่เห็นสิ่งที่แตกต่างกันนี่เป็นเพราะความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามองเห็นแต่มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราเอง เราอาจเลือกมองชีวิตในแง่บวกหรือปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ความสุขของเราจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกแต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองและตีความสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว 3. การเปรียบเทียบคือตัวขโมยความสุข ปัจจุบันโซเชียลมีเดียทำให้เราตกอยู่ในวังวนของการเปรียบเทียบเราเห็นชีวิตของคนอื่น ที่ดูสมบูรณ์แบบแล้ว เริ่มรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ แต่ความจริงก็คือเรามักจะเห็นแค่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคนอื่นแต่เปรียบเทียบกับชีวิตจริงของตัวเอง ซึ่งทำให้เรารู้สึกด้อยค่าโดยไม่จำเป็น ถ้าอยากมีความสุขเราต้องเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และหันมาโฟกัสที่ตัวเองแทน จงภูมิใจในเส้นทางของตัวเอง และชื่นชมความก้าวหน้าของตัวเองแม้มันจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ก็ตาม 4. การใช้ชีวิตด้วยความกตัญญูทำให้เรามีความสุขง่ายขึ้น ความสุขไม่ได้เกิดจากการมีมากขึ้นเสมอไปแต่มันเกิดจากการพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว ลองฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆในชีวิต เช่น ขอบคุณที่วันนี้ตื่นขึ้นมาได้ ขอบคุณที่ยังมีคนที่รักและห่วงใยเรา ขอบคุณที่ยังมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ชอบ เมื่อเราฝึกขอบคุณสิ่งรอบตัวเราจะพบว่า เรามีสิ่งดีๆอยู่มากมายอยู่แล้ว และไม่จำเป็นต้องรอให้มีอะไรเพิ่มเติม เพื่อจะมีความสุข 5. ความสุขไม่ได้หมายถึงการไม่มีปัญหาแต่คือการอยู่กับมันได้อย่างมีสติ ชีวิตของเราทุกคนล้วนมีปัญหา ไม่มีใครมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ 100% ความสุขที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการไม่มีปัญหาเลยแต่มันหมายถึง เราสามารถเผชิญปัญหาเหล่านั้นได้ โดยที่ใจยังคงสงบ หากเรารู้จักปล่อยวางและยอมรับว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยงเราจะสามารถมีความสุขได้แม้ในวันที่ชีวิตไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง สรุป ความสุขเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง 1. เลือกมีความสุขในตอนนี้ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ 2. เปลี่ยนมุมมองความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีแต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามอง 3. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จงภูมิใจในเส้นทางของตัวเอง 4. ฝึกกตัญญูรู้คุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ 5. อยู่กับปัญหาอย่างมีสติ ความสุขไม่ใช่การไม่มีปัญหาแต่คือการอยู่กับมันได้อย่างสงบ สุดท้ายนี้ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหาแต่มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองจากภายในใจของเรา เมื่อเราตัดสินใจมีความสุขเราก็จะพบว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้ตัวเสมอ จงอยู่กับปัจจุบัน ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันเรามักพบว่าตัวเองใช้ชีวิตไปกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึงเราวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นและจมอยู่กับความผิดพลาดหรือความเสียใจจากอดีตจนลืมไปว่าช่วงเวลาที่แท้จริงที่เรามีอยู่คือ ปัจจุบัน แต่ทำไมเราถึงควรอยู่กับปัจจุบัน 1. อดีตคือความทรงจำอนาคตคือความคาดหวังปัจจุบันคือความจริง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ริมแม่น้ำสายน้ำที่ไหลผ่านหน้าคุณไปแล้วคืออดีตน้ำที่กำลังไหลมาทางคุณคืออนาคตแต่สายน้ำที่ไหลอยู่ตรงหน้าคุณขณะนี้คือ ปัจจุบัน หลายคนมัวแต่จ้องมองไปที่น้ำที่ไหลผ่านไปแล้วคิดถึงสิ่งที่ทำผิดพลาดรู้สึกเสียใจ หรือแม้แต่โหยหาวันคืนเก่าๆอีกบางคนมัวแต่มองไปยังสายน้ำข้างหน้าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปวิตกกังวลว่าน้ำจะพัดพาอะไรมาแต่มีเพียงไม่กี่คนที่ยอมรับและดื่มด่ำกับสายน้ำที่อยู่ตรงหน้า ชีวิตของเราก็เช่นกันเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้และเราไม่อาจควบคุมอนาคตได้อย่างที่ต้องการแต่เราสามารถใช้ชีวิตให้เต็มที่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่อยู่ในมือของเรา 2. อยู่กับปัจจุบันคือการปล่อยวางความเสียใจและความกังวล คุณเคยไหมที่เผลอคิดวงเวียนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ถ้าฉันทำแบบนั้นทุกอย่างคงดีกว่านี้ ทำไมฉันถึงพูดคำนั้นออกไป ฉันไม่น่าทำพลาดแบบนี้เลย แต่ไม่ว่าคุณจะคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไรอดีตก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เช่นเดียวกันกับอนาคตหลายครั้งเรามัวแต่กังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ถ้าฉันล้มเหลวล่ะ ถ้าฉันเลือกผิดล่ะ ถ้าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นล่ะ ความจริงก็คือไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร และการกังวลมากเกินไปไม่ได้ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความผิดพลาดมันเพียงแต่ทำให้เราสูญเสียความสุขในปัจจุบันไปโดยเปล่าประโยชน์ อดีตคือความทรงจำอนาคตคือความคาดหวังแต่ปัจจุบันคือของขวัญ จงใช้มันอย่างคุ้มค่า 3. วิธีฝึกให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบัน 3.1 ฝึกสติและความรู้ตัว สติคือการตระหนักรู้ในขณะนั้นๆ โดยไม่ปล่อยให้ความคิดหลุดไปในอดีต หรืออนาคตคุณสามารถฝึกได้ด้วยวิธีง่ายๆ เช่น สังเกตลมหายใจของตัวเองหายใจเข้าออกช้าๆ และรับรู้ว่าคุณกำลังหายใจ ลองอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่เช่น เวลาทานอาหาร ให้ลิ้มรสอาหารอย่างตั้งใจแทนที่จะคิดเรื่องอื่น สังเกตสิ่งรอบตัวเช่นสีของต้นไม้กลิ่นของดอกไม้ หรือเสียงของลม เมื่อคุณฝึกทำสิ่งเหล่านี้ คุณจะพบว่าจิตใจของคุณเริ่มสงบขึ้น และคุณเริ่มรู้สึกมีชีวิตชีวากับปัจจุบันมากขึ้น 3.2 ลดการใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ หลายครั้งที่เราทำสิ่งต่างๆไปโดยไม่รู้ตัวเช่นตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวขับรถไปทำงาน โดยที่จิตใจของเราไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ทำอยู่เลยแต่ล่องลอยไปคิดเรื่องอื่นตลอดเวลา การอยู่กับปัจจุบันคือการทำทุกอย่างอย่างมีสติและตั้งใจไม่ว่าจะเป็นการเดินการพูดการฟังหรือการทำงานเมื่อลดความคิดฟุ้งซ่านและใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณจะพบว่าแต่ละช่วงเวลามีคุณค่าและความหมายมากขึ้น 3.3 ยอมรับปัจจุบันอย่างที่มันเป็น เรามักทุกข์เพราะเราต่อต้านความเป็นจริง เช่น เราอยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่เกิดขึ้น เราอยากให้สถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างที่เราต้องการ เราอยากให้คนรอบข้างเปลี่ยนไปตามใจเรา แต่ความจริงก็คือโลกไม่ได้หมุนตามความต้องการของเราเสมอไปการอยู่กับปัจจุบัน คือการยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนั้น โดยไม่ปฏิเสธมัน เมื่อเรายอมรับเราจะสามารถปรับตัวและหาทางออกได้ โดยไม่ต้องจมอยู่กับความทุกข์ 4. อยู่กับปัจจุบันทำให้ชีวิตเรียบง่ายและเป็นสุข คุณเคยสังเกตไหมว่าเด็กเล็กๆมักจะมีความสุขง่ายๆ เด็กไม่ได้คิดถึงอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตมากเกินไปพวกเขาแค่สนุกกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาสามารถหัวเราะเพราะลูกโป่งลูกเดียว หรือรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งเล็กๆที่พบเจอในแต่ละวัน เราทุกคนเคยเป็นเด็กมาก่อน และเราสามารถกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้เช่นกันเพียงแต่เราต้องเลือกที่จะปล่อยวางความกังวล และดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่มีอยู่ตรงหน้า ลองเดินเล่นโดยไม่ใช้โทรศัพท์แล้วสังเกตรอบตัว ลองนั่งเงียบๆฟังเสียงลมหรือเสียงนกร้อง ลองดื่มชาสักแก้วช้าๆ และรู้สึกถึงรสชาติของมัน เมื่อเราฝึกให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบัน เราจะพบว่า เราต้องการสิ่งต่างๆน้อยลงแต่กลับรู้สึกเติมเต็มมากขึ้น สรุปจงอยู่กับปัจจุบัน เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เรามีจริงๆ 1. อดีตคือความทรงจำอนาคตคือความคาดหวังแต่ปัจจุบันคือความจริง 2. การอยู่กับปัจจุบันช่วยให้เราปล่อยวางความเสียใจและความกังวล 3. ฝึกสติลดการใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ และยอมรับปัจจุบันอย่างที่มันเป็น 4. เมื่ออยู่กับปัจจุบันเราจะพบว่าชีวิตเรียบง่ายขึ้นและมีความสุขง่ายขึ้น สุดท้ายนี้ จงอยู่กับปัจจุบันเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่แท้จริงที่คุณมี